ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ หก กุมภาพันธ์เปิดมานี่ปรับตัวบวกแหมใช้ได้ทีเดียวนะครับ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ จุด แต่อย่างไรก็ตามครับตลาดหุ้นไทยยังต้องดูเรื่องของ volume นะครับมูลค่าการซื้อขายแล้วก็ขณะเดียวกัน ต่างชาตินะฮะเดินหน้าขายสุทธิต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วก็ค่อนข้างจะขายหนักนะวันนี้ยังต้องติดตาม เรื่องต่างชาติจะขายอีกหรือไม่ด้วยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ต้องเรียกว่าก็ทำเอาใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าเปิดมาบวกแล้วก็สามารถที่จะประคองบวกกันมาได้จนกระทั่งปิดช่วงเช้านะครับ แล้วก็น่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดในภูมิภาคด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการ rebound กันขึ้นมาแต่ว่าช่วงบ่ายครับเปิดตลาดมาก็ปรากฏว่ามีแรงเทขาย จนกระทั่งไปอยู่ในแดนลบอยู่ช่วงสั้นๆนะครับลบไปต่ำสุดนี่ สี่จุดแปดศูนย์ จุดเลยนะครับ แต่ว่าในสุดก็มีแรงซื้อเข้ามาตอนช่วงท้ายๆก่อนจะปิดตลาดจนกระทั่งทำให้เมื่อวานนี้ ปิดทำการซื้อขายก็สามารถที่จะปิดบวกได้นะครับ สามจุดสี่หนึ่ง จุดครับ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ ตลาดในภูมิภาคเมื่อวานนี้ก็มีผสมผสานกันนะครับมีทั้งปิดบวกปิดลบกันไปของเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถปิดบวกได้แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายก็ยังถือว่าบางอยู่นะครับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์แปด จุดนะครับอภัยโทษครับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์แปด ล้านบาท นะฮะในขณะที่สรุปการซื้อขายนี่ก็ปรากฏว่าต่างชาติก็เมื่อวานนี้ก็ยังขายสุทธินะครับ สามพันสามร้อยสิบแปดจุดสองหก ล้านบาท นะที่ซื้อสุทธิก็มีรายย่อยสูงสุดครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็นักลงทุนประเภทสถาบัน หนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบจุดแปดสอง ล้านบาทแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์นะครับซื้อสุทธิ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสองสอง ล้านบาท ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับก็มี Jasmine ครับมีกสิกรไทยมี Advance มี เอ โอ ที แล้วก็มีกรุงไทยครับส่วนใหญ่ก็ปรากฏว่าราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อวานนี้คงมีเพียงกสิกรที่บวกสามบาทแล้วก็ เอ โอ ที ปรับตัวลดลงไปหนึ่งบาทห้าสิบนะครับ มาที่ตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดสหรัฐครับก็ดูเหมือนว่าทั้งสองตลาดก็ยังต้องรอตัวเลขสำคัญในวันศุกร์นี้แล้วก็ยุโรปเองก็ในคืนนี้ครับตามเวลาบ้านเรานะครับทางธนาคาร แห่งสหภาพยุโรปนะครับ อี ซี บี ก็จะมีการเสร็จสิ้นการประชุมแล้วก็คาดการณ์กันค่อนข้าง อาจจะเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า basis point นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ตลาดก็เลยดูจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้วก็ขณะเดียวกันก็ดูจะผิดหวังตัวเลขของภาคแรงงานนะครับการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐด้วยนะครับก็ทำให้ ตลาดนะครับโดยเฉพาะเยอรมันนี่ก็ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนแล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ก็บวกไปเล็กน้อยนะครับ ซี ซี สี่สิบ นี่บวกไม่ถึง หนึ่ง จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดัชนี Financial Times ร้อยนี่ก็บวก แปดจุดหกสอง จุด ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เข้าใจว่าการที่ออกเป็นลักษณะไซด์เวย์ออกไปข้างๆอย่างนี้ก็คงจะจนกว่าตัวเลขเรื่องการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐแล้วก็อัตราการว่างงานจะออกมาวันศุกร์เพื่อที่จะกำหนดทิศทางของการลงทุนต่อไปนะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับนักลงทุนก็อย่างที่เรียนนะครับก็เป็นไปด้วยความระมัดระวังแต่ว่าตัวเลขที่รายงานกันออกมานั้นเนี่ยก็มีทั้งที่เป็นปัจจัยลบและบวกนะครับที่ลบนั้นก็คงจะเป็นตัวเลขของการจ้างงานภาคเอกชนนะครับที่มีการเปิดเผยว่าเพิ่มขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งงานก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะครับแต่ก็ต่ำกว่าที่เขาประมาณการว่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการปรับลดตัวเลข ของการจ้างงานภาคเอกชนเดือนธันวาคมลงด้วยนะครับจากที่เคยคาดว่าจะอยู่ที่ สองแสนสาม สองแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับก็ปรับตัวเลขใหม่มาเป็น สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะทำให้นักลงทุนไปมองว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในวันศุกร์นี้อาจจะ ต่ำกว่าที่เขาเคยคาดการณ์ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าก็มีตัวเลขที่มาช่วยพยุงไม่ให้นักลงทุนถึงกับตกตกใจจนกระทั่งเทขายหุ้นกันมากเกินไปนะครับก็คือตัวเลข ภาคบริการของสหรัฐอเมริกาเดือนมกราคมนะครับซึ่งก็รายงานโดยสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ไอ เอส เอ็ม นะครับ Institute of Supply Institute for Supply Management นะครับก็ออกมาปรากฏว่าตัวเลขออกมา ห้าสิบสี่จุดศูนย์ อันนี้ดีเกินคาดเลยนะครับ ก็จากระดับเดือนธันวาคมนี้อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ก็ช่วยพยุงทำให้หุ้นก็ถือว่าออกมา อยู่ในกรอบแคบๆนะครับปรับตัวลดลงไปดาวโจนส์นี่ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ลงไป สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับตัวลดลงไป สามจุดห้าหก จุดครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ครับก็เป็นสัญญาณของการ rebound แต่ก็เต็มไปด้วยความระมัดระวังของนักลงทุนนะครับไม่กล้าผลีผลามเพราะว่ายังรอตัวเลขวันศุกร์อย่างที่เรียนไปนะครับ Non-Farm Payroll ของสหรัฐนะครับล่าสุดนี่ก็เมื่อช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี้นิกเกอินี่จากที่เปิดขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็เริ่มย่อๆลงมาไปลบอยู่เล็กน้อยตอนนี้ก็ขึ้นมาบวกประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับก็ยังดูกวัดแกว่งอยู่นะครับเซี่ยงไฮ้ยังปิดทำการครับส่วนฮ่องกง ตอนนี้บวกอยู่ล่าสุดนี้ก็ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์บวกอยู่ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาการ์ตาแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ยังเปิดมายังบวกอยู่นะครับจาการ์ตานี่บวกอยู่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิลิปปินส์ก็บวกอยู่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่ค่าเงินบาทครับเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ถ้าดูจากที่ปิดตลาดเมื่อวาน สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบสองจุดแปดหนึ่ง เช้าวันนี้เปิดที่ สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ ถึงจุดเจ็ดห้า ก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทันทีที่เปิดมาก็มีทิศทางที่อ่อนค่าลงนะครับส่วนเยนก็ดูจะอ่อนค่าเล็กน้อยครับจากที่ปิดไปเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยจุดสองศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง จุดสี่สาม เยนต่อดอลลาร์นะครับอ่อนค่าเล็กน้อยส่วนยูโรก็ทรงๆนะครับ หนึ่งจุดสามห้าสามศูนย์ นะครับก็ยูโรมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนะครับเพราะว่าอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับส่วนราคาน้ำมันครับก็เมื่อคืนนี้ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับบวกสิบเก้าเซนต์เบรนท์บวกสี่สิบเจ็ดเซนต์นะครับส่วนดูไบบวกอยู่ยี่สิบเอ็ดเซนต์นะครับตอนนี้น้ำมันสหรัฐปรับบวกครับเพราะว่าพายุหิมะเข้ามาอีกระลอกทำให้เกิดความหนาวเย็นนะครับ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูราคาทองคำครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ครับตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนที่สร้างความผิดหวังนะครับออกมาน้อยกว่าที่คาดการก็ทำให้ดอลลาร์ก็เริ่มมีทิศทางที่ อ่อนค่าลงนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน แรงซื้อนะฮะนักลงทุนก็หลบไปหาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะทองคำก็กลายเป็นทางเลือกอีกครั้งหนึ่งเมื่อคืนนี้ราคาทองก็ขยับบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อทรอยส์ออนนะครับก็ทำให้ทองคำเมื่อคืนนี้ตลาดโคเม็กซ์ก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เหรียญเก้าสิบเซนต์นะฮะก็คงจะเป็นราคาที่ตลาดเอเชียซื้อขายกันอยู่เมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้นะครับล่าสุดเช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะครับก็ทำให้เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกนี่บวกขึ้นไป ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับส่วน เซ็ต Index ล่าสุดนี้บวกอยู่ แปดจุดแปดเจ็ด จุดนะครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ